วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา มีการคาดการณ์ภาพรวมของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่า สอง ล้านคน โดยจะเป็นนักท่องเที่ยวจากอาเซียน เอเชียตะวันออกและเอเชียใต้เป็นหลัก ในขณะที่สัปดาห์ที่ผ่านมามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้า คน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากที่คาดการไว้ในสัปดาห์ก่อนหน้านี้ โดย ห้า อันดับแรกของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประกอบด้วย มาเลเซีย จีน อินเดีย ลาว และเกาหลีใต้คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหมด โดยนักท่องเที่ยวอินเดียเป็นประเทศเดียวที่ปรับเพิ่มขึ้นเที่ยวร้อยละ สี่จุดห้า ในขณะที่นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียลดลงร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดแปด ลาวลดลงร้อยละ แปดจุดเจ็ด เกาหลีใต้ลดลงร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และจีนลดลงร้อยละ ห้าจุดสองห้า เนื่องจากไม่มีวันหยุดต่อเนื่องและสิ้นสุดการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคิดเป็นจำนวนสะสมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น เก้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบแปด คน ซึ่งทำให้ไทยสามารถกวาดรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท